ยายหนูมัดหนังยางไว้ อันนี้ยายก็ไม่ต้องแกะ ใส่ตู้เย็นไปดีกว่า ทั้งลูกอ่ะ ไม่งั้นพอคืออย่างนี้เขาแกะมาแล้ว มันมีภูนึงเขาไอ้นี่มาแล้ว อันนี้วางดูนะดูนะ
นิ่มป่ะแม่
นิ่มอยู่นี่นะหนูจะใส่ไว้ตรงนี้นะแล้วยายกินตรงนี้ก่อน
กินแล้วบ้วนปากด้วยนะ เดี๋ยวฟันผุล้างมือด้วยนะ
นี่นะ
นิ่มป่ะแม่
แล้วทั้งลูกกูจะใส่ตรงไหนวะเนี่ย
ทั้งลูกก็ต้องแช่
อุ้ย ไก่เนี่ยต้องทำแล้วมาทำแล้ววันเนี้ย แกงฟักทองต้องเกิด ต้องได้เกิด
ฟักทองอ่ะ
เดี๋ยวที่
อย่ามาบังกล้องได้ไหมโอ้ย กินทุเรียนค่ะ กินทุเรียนกันนะคะ โล240ลูกละ448
40
เออ อร่อยไหมยาย
ก็เลย กินดินยายชอบพูดแบบนี้ค่ะ ยายแถวบ้านอ่ะ ชอบพูดแบบนี้
ฉันยังไม่